แหมแต่ละคนสีสันสดใสมากนะฮะ
มาทีมสดใสครับวันนี้
นั่นเป็นเจ้าของคาเฟ่นะฮะ
EP 4 5 6 ถ้าไม่ได้ไม่กลับ ถ้าหนูได้ปั๊บปิดสตูเลี้ยงหมูกระทะ
กูอยากกินหมูกระทะเว้ย หนุ่มโสดคนต่อไป
น่ารักครับ น่ารักเขาแบบ
ดูข่าววันนี้ชุดเรา
เลย
รายละเอียดเยอะสุด
เพราะว่าเรามีบทเรียนจากเต้เต้แล้ว ว่าถ้าเต้เต้ทำได้เราก็น่าจะทำได้
โอ้เธอมีกระโปรงด้วยเหรอ
ไปเขาได้บอกแล้วว่าเรื่องของ gender มันมีความเป็น fluidity มันลื่นไหล
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องแฟชั่นมันไม่ควรจะถูกจำแนกด้วย gender คุณแม่
ใช่